อาฆาตพยาบาท ที่จองล้างจองผลาญ บัดนี้ขอให้จิตธูปนี้ เป็นสื่อถึงพวกท่าน ให้ปล่อยวาง ไม่ให้มีความอาฆาต ไม่ให้มีความพยาบาท ไม่ให้มีความโกรธ ไม่มีความเกลียด ต่อไปนี้ บุญที่ท่านได้รับนั้น ก็ขอให้เกื้อหนุนพวกท่าน ให้พวกท่านนั้นไปสู่ปรภพ หรือไปสู่ภพที่สูงขึ้น นะ จิตติจิตตังอรหังพุทโธจิตติตังธรรมโมจิตติตังอรหังพุทโธ ไป ก็ไปจุดธูปเสร็จแล้วก็มานั่ง นั่ง ข้างหน้านี่แหละ จะได้ส่งดวงจิตดวงวิญญาณ ไป จะได้ไม่มีเวรมีกรรม จะได้ไม่จองเวรจองกรรมกันอีก วันนี้เข้าใจง่ายไหม ง่ายเนาะ หลายหลายคนที่ที่สงสัยว่าตัวเองทำไม เวลานั่งสมาธิ ทำไมเอ๊ะคนอื่นมาหลังทำไมเขาทำได้เร็ว เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาเห็นผลเร็ว เอ๊ะคนอื่นทำไมได้เยอะ ทำไมฉันฉันได้น้อย รู้ตัวหรือยังว่าตัวเอง มันค้างอยู่ในใจรู้ตัวยัง เขาเรียกจิตใต้สำนึกมันค้างอยู่ในใจ มันสลัดสลัดออกไม่หมด พอสลัดออกไม่หมดเสร็จปุ๊บ ความกังวลและความสงสัย เวลาอยู่ในใจในขณะที่นั่งสมาธิ มันเป็นอะไรครับ มันเป็นลบ มันก็เลยดึงฉุดเราไว้ ให้สำเร็จช้า นะเพราะฉะนั้นนี่ ตรงนี้สำคัญสำคัญมาก เนาะตั้งใจ เรารู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร คนที่มาเข้ามานั่งที่วิญญาณทั้งหลายที่ตามอาฆาตทั้งหมด ใครที่ วิญญาณบอกตามเจอแล้ว ใครที่ตามมามาตามเจอกว่าจะเจอได้ใคร ตามเจอจนได้ เพิ่งมาเจออยู่วัดอาจารย์โอ้โหร้ายมาก เดี๋ยวเข้าพรรษาจัดทอล์กโชว์ผี ดีไหม เออแปลกเราสอนสมาธิดันสิ่งพวกนี้เข้ามาได้ยังไงไม่รู้ ปฏิบัติธรรม นี่นี่ใช่ไหมที่วิญญาณตาม เราหรือเปล่าที่เดินหลังมานี้เพื่อน ใช่ไหมโอ้วิญญาณตามจนเจอบอกดีใจตามมันเจอแล้วโอ้โห อยากจะเจอเพื่อนเก่า นั่งข้างหน้าเนี่ยไอ้คนนี้ เออเข้าท่า ที่ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ มีเรื่องอย่างนี้ ทำให้เรารู้เลยเนาะว่าว่าบุญมีจริงบาปมีจริงเนาะใช่ไหม เออแปลก แล้วแล้วมีคนหนึ่งคนไหนเวลาคลอดแล้วแม่ตายทันที เขาตามคนไหนอยู่ไหนเออนี่ กี่ปีแล้วนะเราแม่ตาย สี่สิบกว่าปีแล้วโอ้โห โอ้โห คลอดปุ๊บตายปั๊บเลย แปลก มาตามเจออยู่วัดอาจารย์ไม่ทำไมไม่ตามเจออยู่ที่อื่นบ้าง โอ้แปลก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  อ่าพร้อมแล้วนะเตรียมตัวไหว้พระรับศีล กราบ มันชอบมีเรื่องแปดแปดอะไรขึ้นอยู่เรื่อย อิมินาสักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สาธุมายังพันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจ ฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิติตัง
สาธุ
ปาณาติปาตังเวระมณีสิกขา
ก้มหัวลงรับศีล
สมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานังเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ สาธุข้าพเจ้าทำด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ไม่ มีค่าครู ไม่มีค่าวิชา ไม่มีค่ายกครู ไม่มีการเรียกเงิน ไม่มีการขอ และไม่มีการต่อรอง ตำราที่ใช้เป็นของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นที่นี่จะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น และไม่มีจตุปัจจัยถวายแด่พระรูปหนึ่งรูปใดในกรณีพิเศษ ที่สำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าไม่เคยขอเงินใคร พระพุทธเจ้าไม่เคยเรียกร้องต่อรองที่จะเอาของใครมาเป็นของตัวเอง สำคัญกว่านั้นท่านไม่มีค่าครู ค่าวิชาและค่ายกครู มีแต่การปฏิบัติธรรมถือศีลและภาวนา ที่นี่ก็เช่นเดียวกัน สาธุเมื่อจิตบริสุทธิ์แล้วนั้น ขออานิสงส์และผลบุญเกิดขึ้น บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สมันตาจักกวาเรสุ อัตราคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนี ราชัสสาสุนันตุ นะโม คา ทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเท จะคา เมตรุวนาคหาเนเคหะวัทุมมิเคเต ภุมมาจยันตุเท วาชระทรวิสเมยัคขคันทัตพนาคา ติทันตาสัน ติเก ยังมุนิวรวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโร อายัมปทัน ตา อิติปิโสภะคะวาข้าพระเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัม พุทธเจ้า ขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือเศียร ขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าเบื้องซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าเบื้องขวา ขออัญเชิญแม่พระคงคามาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพรายมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระการมาเป็นดวงใจ ข้าพระเจ้าทำการสิ่งใดอย่าได้เบียดเบียนบีทราประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญครู ตั้งแต่หนหลังตลอดทั้งพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระตน พระอรหันต์ทั้งห้าร้อยพระองค์จง ลงมา จงลงมา ลงมา ลงมาใน กาลบาดนี้ผู้ข้าเทิน เก้าสั้นฟ้าหาสั้นดิน ได้ยินเสียงกูสัพพุทธระเทองยัมมังสาธุโน พันเต ตนกูนี้ชื่อว่าอรหันตา ตากูนี้สองกำแก้วแก้วทิพย์ทั้งหู ดูอันใดโลกเฟียงเปียงปิ่นหน้าบึงอาคมบูรมสิทธี เบิ่งฟ้าให้ทะลุฟ้าเบิ่งดินให้ทะลุดิน ผายังยังสี โอมฟ้าเสลียงเสียงกูดังปานเสียงฟ้าร้องเสียงกูก้องปานแผ่นดินไหว เสียงกูไปตำเสาเมนก่อ หักก่อคานเสียงกูปานเข้าสู่ใจคนเสียงกูมนกอมคนในใต้ ฟ้า เสียงกูกาดังของกาวกำ เสียงกูดังปานของกาวหมื่น เสียงกูเหินปานช่างอุสานเสียงกูหวานประหลาดชะสีตัวรองเสียงกูก้องแทโลเข้าสู่ เทพเทวดาทุกหมู่เราพระอรหันต์ทุกหมู่เราลุกขเทพลุกขเทวดา ตลอดทั้งผีโป่งและผีป่าผีสบาแร่ปืนเกลือผีหอยหนองคลองบึงผีเตหงและผีไตหา ตลอดทั้งยายกะรีตีกะราเจ้าของป่าชาก็ดีสา ธุสาธุสาธุ สาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์พระองค์ทุกหมู่เหล่าลูกเทพลูกเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง พระคู่บ้านคู่เมืองก็ดี สาธุบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญ สาธุ ต่อไปนี้ว่าตามนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เนวสัญญา
เนวสัญญา
ยตนา
ยตนา
สัญญา
สัญญา
ยตนะ
ยตนะ
อะหัง
อะหัง
สุขิโต
สุขิโต
โหมะ
โหมะ
เนวะ
เนวะ
สัญญา
สัญญา
ยตนา
ยตนา
สัญญา
สัญญา
ยตนะ
ยตนะ
อะหัง
อะหัง
สุขิโต
สุขิโต
โหมะ
โหมะ
เนวะ
เนวะ
สัญญา
สัญญา
ยตนา
ยตนา
สัญญา
สัญญา
ยตนะ
ยตนะ
อะหัง
อะหัง
สุขิโต
สุขิโต
โหมะ
โหมะ
สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ทำบุญ
ทำบุญ
เพื่อตัด
เพื่อตัด
สัญญากรรม
สัญญากรรม
สัญญาซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์
สัญญาซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์
สัญญาซึ่งเป็นมรดก
สัญญาซึ่งเป็นมรดก
จากปู่ย่า
จากปู่ย่า
จากตายาย
จากตายาย
จากพ่อแม่
จากพ่อแม่
กรรม
กรรม
เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
เจตนา
เจตนา
และไม่ได้เจตนา
และไม่ได้เจตนา
กรรมเกิดจากการบนบานศาลกล่าว
กรรมเกิดจากการบนบานศาลกล่าว
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้า
เทพเจ้า ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ซึ่งเป็นกรรม
ซึ่งเป็นกรรม
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ทำบุญ
ทำบุญ
ขอยกให้
ขอยกให้
พวกท่านทั้งหมด
พวกท่านทั้งหมด
เมื่อรับบุญแล้ว
เมื่อรับบุญแล้ว
ขอให้
ขอให้
ปล่อยวาง
ปล่อยวาง
อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า
อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ทำมาหากิน
ทำมาหากิน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ให้มีทรัพย์สิน
ให้มีทรัพย์สิน
ให้มีเงินทอง
ให้มีเงินทอง
ให้มีโชคมีลาภ
ให้มีโชคมีลาภ
ตลอดกาลละนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ลุกขะ
รุกขะ
ลุกขมูล
รุกขมูล
ลุกขเทพ
รุกขเทพ
ลุกขเทวดา
รุกขเทวดา
รูปิ
รูปิ
รูปิยานิ
รูปิยานิ
รูปี
รูปี
เงินบาท
เงินบาท
ธนบัตร
ธนบัตร
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพ
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ถวาย
ถวาย
ปลูกต้นเงิน
ปลูกต้นเงิน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ธูปเทียน
ธูปเทียน
หนังสือสวดมนต์
หนังสือสวดมนต์
ยารักษาโรค
ยารักษาโรคน้ำดื่ม
น้ำดื่ม ชีวิตสัตว์
ชีวิตสัตว์
สังฆทาน เครื่องของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
สังฆทาน เครื่องของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
ญ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคภันเตสังโฆชานาตุอะยังปฐมภาโคมหาเถระสะปาปูนาติ อาวาเสสาภาคาอัมหากังปาปูนาติ ภิกขุจะสมเนราจาคหาทาจะยะถาสุขังปริปูนชันตุยัคเคภันเตสังโฆชานาตุอะยังปฐมภาโคมหาเถระสะปาปูนาติ อาวาเสสาภาคาอัมหากังปาปูนาติ ภิกขุจะสมเนราจาคหาทาจะยะถาสุขังปริปูนชันตุยัคเคภันเตสังโฆชานาตุอะยังปฐมภาโคมหาเถระสะปาปูนาติ อาวาเสสาภาคาอัมหากังปาปูนาติ ภิกขุจะสามเณราจาคหาทาจะยะถาสุขังปริปูนชันตุ อนิจจาวัตสังขารา
อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติ เตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอทะสังสโย
ขอเชื่อมโยงผู้อยู่ยมราชในนิพพานผู้ควบคุมวิญญาณ ขอเชื่อมโยงผู้ควบคุมบัญชีรายชื่อ กรรมวิบากกรรม กรรมที่ตั้งใจทำก็ดี ไม่ตั้งใจทำก็ดี กรรมที่ทำไว้แต่ชาติปางก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ให้เจ้ากรรมนายเวรมารับส่วนบุญส่วนกุศลได้ที่นี่ ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ ปู่ย่าตายายข้างพ่อข้างแม่ข้างภรรยาและบุตรธิดาก็ดี ตายก่อนวาระจมน้ำตาย โดนเขาฆ่าตาย พวกท่านมารับบุญได้ที่นี่ ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ อ่า โน่น โน่น โรงทาน อยู่ทางโน้นข้างนอก อ่า อันนี้เสร็จแล้ว ของคนที่วิญญาณอาฆาตตามจองล้างจองผลาญไม่ปล่อยไม่วาง เอาไปนั่งที่ตัวเองได้ละ อ่า กี่คน มีกี่คนทั้งหมดนี่ ถึงสิบคนไหมเนี่ย หลายคน ได้เสร็จแล้ว เตรียมตัวแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลผลบุญเท่านั้นเอง เอาไปนั่งประจำที่ตัวเอง ไป ไป ต่อไป ไป โน่น นั่นแหละ อาจารย์จะออกไปข้างนอก นี่โรงทานข้างนอก อะ ทำได้แค่โรงทานเด้อ ทำโรงทานอย่างเดียวเด้อ อย่างอื่นไม่ทำ เด้อ อาจารย์จะเดินทางนี้ อาจารย์ขอทางนี้หนึ่ง ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะออกไปรับโรงทานครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา โอ้ย ขึ้นหอดอยู่ ปีนี้เราลูกชาย ครับ โอ้ย มา นี่ อาจารย์มานี่ โรงทานอยู่ที่นี่ ครับ อ่า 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 ทางนี้ ทางนี้ อาจารย์รับโรงทานอยู่ทางนี้ อาจารย์มารับโรงทานทางนี้ เออ